สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงงานลังไม้พินิจนะคะ ค่ะ โรงงานลังไม้พินิจตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 88 หมู่ 4 ตำบลหนองหนาม อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในโรงงานกันเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณลุงพินิจนะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงงานนะครับ อยากจะถามลุงพินิจว่ามีประวัติของโรงงานมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ประวัติมันก็บ่มีหยังนะ มีว่าต๋อนนั้นมันดิ้นรนหางานทำ ดิ้นรนหางานทำ จับจังหวะตี้ว่านิคมเปิ้นมาตั้ง นิคมเปิ้นมาตั้งก็เลยได้ช่องตางตี้ว่า ลองไปวิ่งเต้นส่งงานผ่อ มันได้จังหวะก็เลยเดินรอยมาตางนี้
แล้วโรงงานนี่ทำเกี่ยวกับอะหยังพ่องครับ
ก็ประกอบไม้พาเลท ประกอบลังเนี่ยครับ ส่งในนิคม แล้วก็แพ็คของส่งออกต่างประเทศ บางส่วนก็ส่งในบริษัทห้องเย็นต่างๆ ตี้เปิ้นใจ๊วางของแล้วก็มาแช่ในห้องเย็นเนี่ยครับ
ลูกค้านี่เจาะกลุ่มประเภทไหนบ้างครับ
ลูกค้าโดยมากนี่จะเจาะตี้ในนิคมเป๋นหลัก ตี้เปิ้นส่งออก หมู่นี้เป๋นงานส่งออก เพราะมันจะแน่นอน แน่นอนกว่า ถ้าเป๋นลูกค้าย่อยรอบนอกนี่มัน บางทีก๋านเงินก๋านหยังมันบ่ค่อยแน่นอน มันอย่างในนิคมนี่มันเครดิตเดือนมันก็เถิงโจนเดือนมันก็ได้ เดือนเกิ่งโจนเดือนเกิ่งมันก็ได้ อย่างรอบนอกนี่บางทีส่งของไป ส่งของไปแล้วเขาเอาไปส่งต่อกำ บางทีก๋านเงินนี่มันแน่นอน เขาเอาไปเขา ก๋านส่งออกเขาเป๋นไปบ่ได้ มันก๋านเงินเขาดี ก็เบี้ยวตั้งแต่หัวแถวหาง อย่างเงี้ย เขาล้มลุกคลุกคลานมาหลายครั้งหลายคราวเหมือนกัน
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่วีนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดทำนะครับ เอกสารเกี่ยวกับของโรงงานนะครับ อยากถามพี่วีนะครับ ว่าตอนนี้โรงงานมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารอะไรพวกนี้อะไรบ้างครับ
ขออนุญาตพูดเหนือนะคะ <laughs> ตอนนี้ปัญหาที่ทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบ เอกสารทุกอย่างของเราเนี่ยจะทำเก็บไว้เป็นไฟล์เนาะหลายๆไฟล์แล้วมันก็จะอยู่ในหลายๆโฟลเดอร์อะค่ะเสร็จแล้วเวลาจะใช้ทีนึงอ่ะมันก็ต้องไปหาว่าอยู่ในโฟลเดอร์ไหนมันก็ใช้เวลานานนะคะในการหา
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าผมข่าวเนี้ยจะเข้ามาช่วยจัดการนะครับ ในการจัดการข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานอะไรพวกเนี้ยครับ อยากจะถามพี่วีว่าอยากได้ให้อย่างแบบใดพ่องที่จะช่วยพัฒนาให้เรื่องตรงนี้มันหายไปอะครับ
อ๋อ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ โปรแกรมอะไรอย่างขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะที่แบบว่า พอกดเข้าไปหาข้อมูลตรงนี้เราก็จะเด้งขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหานานๆนะจ๊ะ
แล้วพวกรายงานอีที่แบบออกบิลส่งของออกอย่างอีนี่
อ๋ออยากได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าคีย์เข้าไปทีเดียวอ๋อปริ้นออกมาเลยว่านี่เป็นรายงานการขายซื้อเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับโอเคครับงั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ โรงงานนะครับแล้วก็พี่วีนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ การที่เราจะได้ไปศึกษาแล้วก็ทำเพื่อแก้ไขปัญหาจุดนี้นะครับผมครับ